ไม่รู้มีป่ะตอนสมัยประถมอะผมมีเพื่อนที่แม่งบ้าๆ
อืม
ไอ้นี่ชอบกินยางลบอะ
เออ
บางคนแม่งกินดินสอไอ้ดินสอ
ไอ้ยผมเคยกิน
ที่เป็นแท่งๆอะ
เอเคยกินไอ้นี่ไส้ดินสอเออมันกรึบกรึบดี
ไส้ดินสอกดอะ นั่นแหละกินทำไมวะ
<laughs>
แล้วมันย่อยได้ปะวะหรือว่าจริงๆมันก็คาร์บอนเหมือนที่เรากิน ท้องเสียกินคาร์บอนซึ่งจริงๆมันคือเอาดินสอมันนั่นแหละบดใส่แคปซูลแพ็คขายไม่รู้ผมไม่รู้นะใช่หรือเปล่า
อืม
แต่พี่เอกินดินสอเหรอ
เคยกินเคยกิน มันก็กรึบกรึบดี
กินระยะเวลานานไหม
แต่ไม่ถึงขั้นแบบว่ากินเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ
อ่า
เออคือถ้าสบโอกาสมันจะสบโอกาสอะไรวะการแดก <laughs> การกินไส้ดินสอเนี่ย
มันมีที่มาไหมผมว่ามันต้องมีที่มาเรื่องพวกนี้มันต้องแบบได้รับแรงบันดาลใจจากเพื่อนจากไอดอลจากใครสักคนที่มันทำนำมาก่อนอะไรเงี้ย
ฮะ ไม่ไม่มัน จำได้ว่าเหตุการณ์เหมือนประมาณว่าผม ชอบเอาเขาเรียกอะไรไอ้ไส้ดินสออะมาแคะฟัน
อ่า ก็ไม่ได้น่าสะอาดเท่าไหร่ <laughs> แม่งดำแน่ๆ
<laughs> ตอนเด็กๆตอนเด็กๆไม่น่าใส่ใจเรื่องความสะอาดเท่าไหร่
<laughs> อ่า
เหมือนว่าเออมันเป็นแท่งๆมันก็เซ็ต
ไม่ถ้าไม่ใส่ใจก็ไม่ควรแคะแต่แรกป่าวะ
ไม่เคยเหรอ
เคยอยู่ครั้งหนึ่ง
เนี่ยเห็นไหมมันก็เหมือน
<laughs> ไม่ตอนนั้นผมมาพลาดคืองี้ อีดินสอที่เป็นดินสอกดอ่ะเมื่อก่อนมันจะมี
<laughs> อืม
advance ก็คือเป็นสีด้วยไส้ที่มันสีสีอ่ะเขียวเขียวน้ำเงินที่เป็นแดงแดงอ่ะแล้วเวลาวางรวมอ่ะเด็กๆอ่ะแบบปหนึ่งปสองอ่ะ
อ่าใช่ใช่จำได้จำได้อ่า อ่า
อ๋อนี่มันคือ M&M ที่แม่งรีดมาเป็นไส้เล็กๆคือแม่งเป็นช็อกโกแลตเคลือบข้างในแล้วไม่ใช่ของเราของเพื่อนที่มันวางทิ้งไว้อ่ะ
เออ
มึงมีขนมไม่แบ่งใช่ปะเหมือนใจแอนอ่ะค้นเจอกูเอาหมด
เออ
กูกินแม่งก่อนเลยมันจะได้ไม่ต้องเหลือให้กิน <laughs> แดกเข้าไปขมที่ไหน
มึง <laughs> เตยหนักกว่าเอละ
จริงเหรอ
อ้าวอย่างน้อย
ผมโดนทีเดียวไงแล้วผมก็ไม่โดนแล้ว
อย่างน้อยผมก็รู้ว่ามันคือไส้ดินสอผมยอมรับมัน
มันประถมเลยอะประถมปหนึ่งปหนึ่งปสองอะไรเงี้ย
อ๋อประถมเออเออ อืม
แต่จำได้เลยว่าเผลอกินไปแน่ๆ
อืม
แต่ไม่เคยเอาไปแคะฟันนะ
เออเนี่ยแค่ไปแล้วมันจะชอบหักใช่ไหมมันไม่ได้แข็งมากพอมันเปาะหักแล้วก็เคี้ยวคือเออมันก็แบบกรึบกรึบดีเหมือนเรากินแบบ
อ่า ได้พัฒนาไปแบบไปสู่ไส้2B
ไม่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 อันนั้น
4B 6B ที่มันเข้มไหมเผื่อแบบมัน advance อารมณ์เหมือนกาแฟที่แบบอ่ะกินคั่วอ่อนมาก่อนนะ
เออไม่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  อ๋อมันก็จะเริ่มเข้มเข้มขึ้นเรื่อยๆ
เออเริ่มไปคั่วกลางคั่วเข้มอะไรเงี้ย
อ่าคั่วเข้มไม่ไม่ไม่ยังไม่ถึงขั้นนั้น
ไม่